สำรวจทางที่ระยองนะครับ แถวเต้าปูน เต้าปูนหายฮะ หาเจอยังครับเต้าปูนหาย โอ้ดูครับ ทางเป็นไงครับ ยังชันครับผม รอดไม่รอดเนี่ยดูดิ โอ้ย เท่าไหร่ครับตอนนี้อีเกน
ห้าสิบเก้าแล้วครับ ยังไม่ทันขึ้นเขาเลย
ห้าสิบเก้ายังไม่ทันขึ้นเขาเลย
<laughs> ลองแล้ว
ครับ โอ้โห ไปแล้วครับอีเกน โอ้ย โอ้ย นี่โดนหิน ไปได้เหรออีเกน เอ็นมันต้องไปได้ละแรงแรงท็อกมันดีกว่า อะไรนะ โอ้ยเป็นยกแล้วไปนะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวพัก
แล้วไปมาวิวดีมากเลยครับ
เป็นไรเปล่า เอ้ยไม่
เฮ้ย
ใจเย็นนะขาอย่าอย่าพลืดลงไป
ล้อฟรีล้อฟรีล้อฟรี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บไม่คุ้ม
อืม มามามาโหวิวดีมากเลยครับ ก็ขี่ค่อนข้างได้ขี่ได้เลยแหละ มีแต่หิน หินก็ไม่ได้ก้อนใหญ่เท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นทางใช้ได้อยู่ ครับ อีกเอ็นรอบที่สองครับ อีกเอ็นยกแล้ว มาได้มามา
นี่ ขิงตายเลยนะพี่โอ้ยขี่
เออ
เอ็ม ห้า เนี่ย
มาเร็วเชื่อแมนแม็กเร็ว
เอ้ยไม่ต้องนั่นนะมันมันล้วนโอ้ออฟเดี๋ยวหัวทิ่ม
เอ้ยปุ่มปิดเปิดหายเหรอเดี๋ยวมาดูปุ่มปิดเปิดหายยังไง เข็นมันเหนื่อยโน้มอ่ะ ขึ้นให้ balance ก่อนอ่ะ
หาแค่ปุ่มเดียว
เทอร์แมนครับเทอร์แมนแม็กปุ่มหายฮะผม
เอา ปุ่มหาย เฮ้ยทำไมมันเป็นมันมันมันเป็นไม่ไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้มันขาดนะ
ฝากชิวโนเทคด้วยครับ เข้าป่าครับผมเข้าป่า ธรรมชาติตัวนี้ไม่มีแล้ว ชันมากเลยครับ ชันมากเลย โอ้ยสุดยอด ครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไป เข้ามาข้างในครับ โอ้ ดูเงียบสงบ ข้างๆก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทนะครับ ของเขาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อีกเนินหนึ่ง ทางขี่รอบเขาได้เรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ ถือว่าดีมากๆเลย ไม่มีหินด้วยครับ รถยนต์ยังมาได้ถนนกว้างมาก ถ่ายไม่ทันเนาะ เบรกนะครับสำหรับเขาจุก
เขาจุกนะ
สำรวจทางนี่กลางป่าเลย
แรกอะถ้าหินมันไม่ลอยมันขึ้นลอก
ขนมปังครับ
หรือไม่ก็ต้องไฟมาเต็มเต็มเดินเข้าไปอยู่ก็บรรลัยเลย
ถั่ว เจเล่ที่ไข่ไม่ได้คือไข่ลวกครับ เราอาจจะอยู่กันสักสองคืนนะครับ ใช่ไหมเราสักสองคืนนอนในบรรยากาศป่าเนี่ยแหละ
หนีช้างเอา
เฮ้ยเดี๋ยวพูดดิสยองจิ๊บหาย เสียงคุมคุมมานี่
อื
ดิ่งเลยนะ
มพุ่งลงไปเลยเนี่ย
โอ้โห
ไต่ลงไปก็เกรงใจแล้วกัน
มอไซค์วิบากครับ มาทำไว้ ทางคนแก่ทรงเหมือนจะชันมากๆเลยฮะ ส่วนนี้ทางเด็กนะฮะ ไม่รู้เด็กเท่าไหร่เด็กสิบแปดและเด็กสิบเก้าไม่รู้ เดี๋ยวเราจะลองไปทางเด็กก่อนแล้วกัน เพราะว่ามากับ อี เอ็กซ์ เอ็น ตอนนี้ฮีทไปเรียบร้อยฮีทไปเยอะด้วย ฮีทตกอะ อะไรครับตรงนี้ เจมโบกมือหน่อยพี่เจม มอง มองไม่เห็นคนข้างล่างเลย